ใครลงคลิปมาเป็นร้อยแต่สร้างยอดขายได้น้อยนิดเดียว คุณต้องห้ามพลาดคลิปนี้ ในขณะที่หลายๆช่องบ่นกันอุบเลยนะคะ ว่ายอดวิวตก ยอดขายก็ตก แต่จะบอกว่าช่องที่ครูนอร่าทำในหน้า TikTok Shop นั้น มันสวนทางกับเพื่อนๆมากเลยค่ะ คือออเดอร์กระหน่ำยอดวิวกระจาย ซึ่งเป็นช่องที่มีผู้ติดตามเพียงหลักร้อยนะคะ ไม่ได้ลงคลิปสม่ำเสมอเป็นประจำเลย อยากลงอะไรก็ลง ไม่ได้ไลฟ์ช่องนั้นเลย แต่ครูนอร่ารู้วิธีว่าทำยังไงให้คลิปนั้นมันมียอดวิว และทำยังไงให้คลิปมันสามารถขายได้ด้วยตัวมันเอง อารมณ์แบบใครเห็นแล้วต้องกดซื้อเดี๋ยวนี้ ซึ่งเทคนิคที่ครูนอร่าใช้นะคะ นั่นก็คือการแกะรอยตัวเองเวลาเราเห็นคลิปคลิปหนึ่งแล้วเราอะรู้สึกอยากจะซื้อขึ้นมา ดังนั้นเพื่อนๆสามารถแกะรอยตัวเองดูนะคะ ว่าเวลาดูคลิปแบบไหน แล้วเกิดความรู้สึกอยากจะซื้อขึ้นมาทีให้เพื่อนๆทำแบบนั้นเลย และสิ่งสำคัญในการทำคลิปขายของนะคะใน TikTok Shop เนี่ย เพื่อนๆจะต้องถ่ายคลิปด้วยตัวเอง อันนี้คือเป็นกฎสำคัญมากๆ ซึ่งการทำคลิปเอง การถ่ายคลิปเองนั้น มันจะต้องผ่านการเรียงลำดับเหตุการณ์ว่าจะต้องเอาอะไรขึ้น เอาอะไรหลัง จะพูดอะไร จะพากแบบไหน จะให้ภาพออกมาเป็นยังไง มันต้องรวมครบองค์ประกอบในคลิปคลิปนั้น ซึ่งครูนอร่าจะสอนเทคนิคต่างๆให้ในซีรีส์สอนสร้างเงินล้านออนไลน์ ซึ่งจะมีทั้งหมด สิบสอง วิชาในการสร้างเงินล้านในออนไลน์ วิชาแรกที่เราจะเริ่มเรียนกันประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็คือวิชาการตัดต่อคลิปให้ขายดี ลงทะเบียนรับราคา Early bird ได้ที่ แอท krunorah นะคะ